สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ไปกินน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำเร็ว กินน้ำก่อน กินวะ กินบ่ บ่ต้องหด เฮาใส่กินแต่น้ำ ถอยถอย บ่อยากดอก ไปกินกาแฟน้ำแม่ก่อนไป ขี่ได้บ่ ไปกินกาแฟน้ำแม่พุ่น แม่กับคุณลูกมากินกอไผ่ กินกอไผ่เร็ว อยากบ่นั่น ฮะ อุ้มอยากบ่ คุณแม่ยังสาวนะคะ กับสาวอุ้มบุญนะ บ่สนใจแล้วผุนไปทั่วทีทั่วแดน กอไผ่เร็วๆ กินคนละกอแล้วพี่น้อง กอไผ่กอมัน โอ้ย มักโพดเห็นดินบ่ได้ อยากไปเล่น หากินเบิ่ง หากินเบิ่ง <laughs> ไปขาหลังใส่เฮ็ดหยังกอไผ่นั่น ฮะ มันสิได้กินบ่นี่ ย่างทั่วอยู่ ลุยป่าเลย บุกป่ากอไผ่ กอไผ่น้อยเด้อนั่นอย่าไปเศร้าเด้อ ยันอีหยังเนาะ จับกันแล้วแม่กับลูก คือกันแท้เนาะสำเนาถูกต้องเลยพี่น้อง สำเนาถูกต้องนะคะ บุฟเฟ่กอไผ่ค่ะ ใหญ่บ่ได้หรอกค่ะกอไผ่นี่ คู่แฝดบ่พี่น้อง คือคู่แฝดบ่ สองสาว สาวหน่อย สาวใหญ่ อันนี้ก็บ่ฮู้อยู่
กินไปมา
อยากให้ไปป้ายพาไป ก็สิแซ่บเนาะฟ้าใส <laughs> กอไผ่เต็มปากเลยแซ่บคัก ยางบ่มีหม่องอยู่อยู่ ฮะ
ไหน
กินวะ
เดี๋ยวต้นกล้วยอันนี้ต้นกล้วย ต้นน้อยอยู่
น่ารักเหมือนคู่แฝดเลยนะคะ
ต้นน้อยอยู่ เอากินกิน
<laughs> เขามีหมองอยู่ ฮะไตไปอยู่ปันหมอน มึง ไปตัวติดตัวเด่น บ่อยากอยู่กับพี่ป้ายเนาะ อุ้มอยากอยู่กับพี่ป้าย เออ อุ้มอยากอยู่กับพี่ป้าย น้ำบ่ทันได้อาบทั้งแม่ทั้งลูกเลย พามากินกอไผ่ค่ะกอไผ่ข้างบ้านนี่ละ อยากเล่นเนาะ มีความสุขได้อยู่กับพี่ปาย บ่อยากกอไผ่ก็บ่อยาก ต้นกล้วยก็บ่อยาก อยากอยู่กับพี่ปาย แม่นบ่ วาย กินแล้วก็เฝ้ามาหาเขา
พ่อลิ้นเพื่อนหนา
เออได้หน่อไม้แล้วเอาหักเอาเบิ่ง ว้ายได้กินนี่หลี อันหักเล่นซื่อๆตินั่นเก็บมา เก็บมาเออเก็บมา ได้แล้วหน่อไม้ <laughs> เออ ฮะตื่นเสียงหักหน่อไม้
อย่าเป็นซื่อๆตัวนี้
โอ้ยหมานแต่ว่าได้กินหน่อพร้อม ฮะอีหล่าคือหมานแท้ได้หน่อมากินพร้อม แซ่บบ่แซ่บบ่
เราไม่ยากง่ายที่ขนาดนั้น
<laughs> เออ เอา หมุนหมด เออ เตะได้กินบ่นี่ ฮะ มันสิได้กินบ่นั่น เฮ้ย เฮ้ย เบิ่งขาหน่อยเพิ่น <laughs> เออ ต้นกล้วย แปะปิดดินหมด <laughs> แปะลาดฟาดลงในขี้ดินหมดแล้ว บ่เหลือ อุ้มจัดการให้เรียบร้อย หกแม่นไว้ล่ะ เอามาเกิดหยังปองนี่มันหก <laughs> เออ เอา มันหก มันหก ทำลายหลักฐาน อันนั่น ง่าสิหักได้นั่น ขนายหน่อยสิหักได้นั่น เออ หักแท้ เอาแล้ว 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 งานเข้าแล้ว ไป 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 หนีกว่า หนีดีกว่า เออ หนีดีกว่า เออ เฮ้ย อันนี้มาแต่ไสซะนี่ ฮะ มาแต่ไส จะได้หลุดมาได้ ฮะ มาแต่ไสนี่ โอ้ย เอา ระหว่างพี่ป้ายกับมีตังสิมักผู้ใด สิหาไผ หาตัง โอ้ย ใจหนึ่งก็คิดฮอดพี่ป้าย ใจหนึ่งก็อยากหาตัง <laughs> อ้าย เลือกบ่ได้ อุ้มว่าเลือกบ่ได้ จักสิไปหาผู้ใดดี เลือกบ่ได้เลย อยากหาพี่ป้ายก็อยากหา บ่กิน ปะ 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 เฮา ไป ไป ตัง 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 มาเด้อ ตังเด้อ เออ ไปดีกว่า ไปดีกว่า <laughs> ไป ไปซะ ไปนำตังเด้อ ไปแล้ว ฮักพี่ ฮักพี่ป้าย ฮักตัง อ้าว เลือกบ่ได้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อย <laughs> ไปแล้วคุณนาย ว่าไปอยู่นำพี่ป้าย ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ